ครับช่วงที่ 4 นะครับกับ The Weekly Summary 7 วันทันข่าวกับช่วงเช็คก่อนแชร์นะครับวันนี้เราอยู่กับอาจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภาหัวหน้าหน่วยเภสัชวิทยาภูมิคุ้มกันภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับสวัสดีเรียกพี่หมอแล้วกันเนอะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเราต้องคุยแหละเรื่องของไวรัสต้องซิก้าหรือซิกาคุณหมอ
ฮะ ซิก้าหรือซิกาฮะ
จิก้าเหมือนตัว Z ด้วยนะฮะตัว Z
แซซิ
เออซิกา
ใช่
ซิกา
เออ
คือชื่อเนี่ยมันมายังไงฮะคุณหมอทำไมต้องเรียกชื่อนี้
ครับ จริงๆมาจาก ครั้งแรกที่เขาค้นพบโรคเนี่ยตั้งนานแล้วนะตั้งแต่เกือบ70
ครับ
ปีที่แล้วนะครับ
โอ
อืม
โอ้หลังสงครามโลกไม่นานนะฮะ
้ โอ
ครับ
เป็นพบในลิงตัวหนึ่งนะฮะใน
้
อืม
แอฟริกานะฮะ
อืม
ชื่อเนี้ยเป็นชื่อป่า
อ๋อ
อ๋อเป็นชื่อ
เป็นชื่อ
ใช่
ป่า
ป่าในแอฟริกาเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นระบาดก็แสดงว่าต้องเริ่มต้นระบาดที่แอฟริกาถูกไหมฮะหรือว่าที่อื่นฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ ถูกต้องครับทุกครั้งแรกก็พบที่แอฟริกาก่อนนะฮะก็คือระบาดจริงๆก็ยุค
อืม
50 นะครับช่วงนั้น
ครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
อธิบายให้ฟังหน่อยคุณหมอโรคนี้เนี่ยมันใหม่ไหมแบบเพิ่งเกิดมาเร็วๆนี้หรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆนะผมเพิ่งจะรู้จักชื่อนี้
เออ เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เอง
นั่นสิครับ
ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าหมอเองก็เพิ่งจะทราบเพราะว่าหมอไม่ได้เรียนเรื่องนี้เลยเพราะว่าไม่มีตำราเรียนนะฮะเพราะ
ครับ ฮะ ครับ
เหรอครับ
โรคนี้ มันไม่ค่อยค้นพบเนี่ยมันไม่เจอในปัจจุบัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าจะเจอประปรายในแอฟริกานะฮะ
อืม ครับครับ
อืม
แล้วเจอแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่รุนแรงนะ
ครับ
อืม
หมอเลยมองข้ามนะฮะเลยไม่มีในบทเรียน
อืมอืม ครับ
อื
แล้วโรคนี้เนี่ยสมมติ
ม
ครับ
ผมติดไวรัสซิกาขึ้นมาแล้ว
ครับ
ผมควรจะกังวลมันมากน้อยแค่ไหนฮะอาการผมจะเป็นยังไงแล้วจุดปลายทางของผมเนี่ยมันจะถึงไหนกันแน่อะไรเงี้ยฮะ
อืม อาๆๆๆๆ
ก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับที่ทำไมเขาถึงไม่เอาใจใส่ในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
ครับ
ติดเชื้อแล้วเป็นไม่หนักนะฮะ
อืม
อืม
ก็คือเหมือนกับไข้หวัดธรรมดามีไข้นะปวดเมื่อยตัวนะครับอาจจะมีปวดข้อนิดหน่อยแล้วก็หายไปและที่สำคัญ
ครับ อือฮึ ครับ
อืม
ที่สุดนะฮะคนที่เจออาการแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ประมาณสัก 20% ของผู้ติดเชื้อ
อืม
อย่างสมมติ100 คนโดนกัดใส่ไปทุกคนเลยก็อาจจะไม่ได้แสดงออกทุกคน
ครับ 80% ยังไม่มีอาการ
เออ ครับ
ครับ
อืม
มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับไข้เลือดออกไหมครับที่อย่างกรณีที่ผ่านมาเนี่ยปีกว่าๆที่ผ่านมาจะสังเกตได้ว่าคนไทยมีความรู้ไข้เลือดออกเยอะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าผลที่แสดงออกหลังจากที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยมันหนักมาก
อืม
ครับ
คราวนี้ซิก้าหรือซิกาเนี่ยมันมีเหมือนกับว่าพอกัดทีหนึ่งปุ๊บ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันขึ้นมาพอโดนกัดอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่เป็นอีกแล้วแบบเนี้ย
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
คือมาร่างกายเราจะผลิตภูมิคุ้มกันได้จริงนะฮะแต่เรายังไม่รู้ละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่านักวิจัยเราไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้มากเพราะ
ครับ อืม อืม
ครับ
ก็เหมือนไข้หวัดใครจะศึกษาไข้หวัดเพราะเป็นแล้วก็ไม่ตาย
อา ครับครับ
นะฮะเราเลยไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าที่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญปัจจุบันเพราะว่า
ครับ
คนท้องนะครับ
อื
แล้วเขาพบว่าอัตราของลูกที่เกิดมาแล้วหัวลีบ
ม ครับ
จากคนที่ติดเชื้อเนี่ยสูงมากนะฮะก็เลยสงสัยว่าการเกิดจากเชื้อนี้หรือเปล่านะครับ
อืมๆ อืมครับ
อืม คือ ผู้ใหญ่เป็นถ้าผมสรุปแบบนี้คือผู้ใหญ่เป็นก็ไม่ได้มีไม่ต้องซีเรียส
ครับ ครับ
อืม
แต่ควรจะซีเรียสถ้าตั้งครรภ์อยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับคนที่ซีเรียสกลุ่มคนเดียวก็คือคนท้องครับ
อ๋อ อืมเพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถสรุปได้หรือยังครับคุณหมอว่าสถานการณ์เรื่องโรคไอ้ซิกาในประเทศไทยเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ท้อง
อืม
ครับ
คุณก็ไม่ต้องกังวล
คือถ้าว่างั้นก็ถูกครับเพราะว่าคนทั่วไปเราท่านๆอย่างเงี้ยโดยเฉพาะผู้ชายไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ครับ
อ๋
ครับ
นะฮะก็เหมือนเป็นไข้หวัดนั่นแหละนะครับเพียง
อ ครับ
อ่า
แต่ว่าอย่างที่อเมริกาใต้ปัจจุบันมีบางประเทศถึงขั้นขอร้องว่าอย่าเพิ่งท้องช่วงนี้
อือฮึๆ
นะฮะเพราะกลัว
อ๋อ
ได้ข่าวมามีบราซิลใช่ไหมครับ
ว่า ใช่ครับบางประเทศหลายประเทศเลยช่วงนี้นะฮะ
อ๋อครับ
อ่ะแล้วถ้าคนท้องต้องกังวลแล้วถ้าเป็นเด็กเล็กฮะ
รณรงค์
เออ
สมมุติผมมีลูกอายุ1 เดือน
ครับ
อืม
อย่างนี้ผมควรจะต้องกังวลไหมฮะ
คือที่ทาง CDC ของอเมริกาทางกรมควบคุมโรคติดต่อที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยเขาเน้นเรื่องคนท้องอย่างเดียว
ครับ
อืม
อืม
นะฮะแต่ว่าเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยเขาเขียนว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นกังวลในปัจจุบัน
อื
อืม
นะฮะ
ครับครับ
ม
ครับ
แล้วคราวนี้ระยะเวลาในการวินิจฉัย
ครับ
ขั้นตอนในการวินิจฉัยว่าเอ๊ะเวลาคนไปโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราเป็นไข้เลือดออกธรรมดาหรือเราเป็นหวัดธรรมดาหรือว่าเราเป็นซิก้าเนี่ยคุณหมอมีวิธีวินิจฉัยยังไงครับ
ครับ ครับ คือเบื้องต้นดูอาการแสดงนะครับ
ครับ
หมอก็จะสงสัยว่าเป็นกลุ่มไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่หรือแม้กระทั่งไข้เลือดออกหรือเปล่า
อืม
เพราะอาการเหล่านี้เหมือนกันหมดเลยในช่วง 2-3 วันแรก
อืม ครับ
นะแต่ว่าถ้าอาการแบบนี้เกิดในกลุ่มประเทศที่กำลังระบาดอยู่ต้องสงสัยอย่างแรกคือโรคนี้ก่อน
อ
นะแล้วหมอจะทำ
อืม
ืม
ไงต่อครับก็ต้องเจาะเลือด
อืม
นะเจาะเลือดดูว่ามีสารพันธุกรรมเชื้อนี้อยู่ในเลือดไหมนี่คือเป็นการวินิจฉัยที่ถูกต้องที่สุดนะ
ครับ อืม
อืม
ครับ
ครับ
คือต้องเจาะเลือด
เจาะเลือดดู
ใช่ครับ
ใช้เวลาประมาณกี่วันฮะ
ว่าเป็น
โอ้ใช้เวลาเพราะว่าแลบที่ตรวจก็ไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลทั่วไปตรวจได้นะปัจจุบันก็
ครับ
อืม
มีแลบใหญ่ๆแค่บางประเทศที่ตรวจได้ใช่ครับ
เท่านั้นอย่างในประเทศไทยยังไม่มี
ประเทศไทยเนื่องจากยังไม่ระบาดนะฮะ
อ้อครับ
ครับ
ชุดตรวจน่าจะยังไม่มีนะครับ
ครับผม
แต่เห็นตามข่าวเนี่ยบอกว่ามีการเจอ คนไทยติดเชื้อไวรัสซิกาด้วยใช่ไหมฮะคุณหมอ
คือถ้าที่ได้ยินข่าวมีแค่รายหรือ2รายนะครับยังไม่ระบาดแต่ถาม
ครับ
อืม
ว่าเมืองไทยมีโอกาสจะระบาดไหม
อืม
จะบอกว่าไม่นี่ก็ไม่ได้เพราะว่าเมืองไทยมียุงลาย
ครับ
ครับ
มีพาหะสำคัญของโลกนะฮะเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นแต่ที่แน่ๆคือกระทรวงสาธารณสุขไทยเราเนี่ยทำงานได้ดีมากนะฮะ
ครับ
ท่านควบคุมโรคไข้เลือดออกได้อย่างดีถึงแม้จะมีติดเชื้อบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นท่านรู้วิธีทำงานอยู่แล้วนะฮะผมว่าคน
ครับ อืม
ครับๆครับผม
ไทยยังไม่น่าต้องกังวล ครับ
ถ้าสมมุติผมเป็นคนท้องฮะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอาการข้างต้น
ครับ
เหมือนจะเป็น
ครับ
อืม
แล้วกลัวลูกตัวเองเป็นด้วย
อืม
ผมต้องทำตัวยังไงฮะก่อนอื่นเลยสมมติผมเริ่มมีไข้เฉียบพลันกินยายังไงก็ไม่หาย
อืม อืม
ครับ
อืม
ผมควรจะต้องทำยังไงฮะ
คือต้องถามก่อนว่าอยู่ประเทศไหน
สมมติอยู่ประเทศไทยฮะ
ที่ประเทศไทยตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลเพราะเมืองไทยยังไม่ระบาดนะครับโอกาสติดเชื้อแทบไม่มีเลยนะครับ
อืม อืม
ถ้าผมแจ็คพอตล่ะอันนั้นที่ผมถามแบบในกรณีที่ถ้าผมแจ็คพอตอ่ะ
อืม
คือ
เออ
แน่ๆคือหมอก็ต้องดูก่อนว่าอาการเข้าได้กับไข้หวัดใหญ่หรือไข้เลือดออกหรือเปล่า
ครับ ครับ
อือฮึ
นะฮะคือต้องสงสัยโรคที่เจอบ่อยๆก่อน
ครับ
ครับๆๆ
นะฮะ
เพราะมันใกล้กันเพราะอาการแรกเริ่มมันเหมือนกันใช่ไหม
หมอจะ ใช่ ครับเพราะว่าเชื้อโรคมันเป็นสายพันธุ์เดียวกันอ่ะเป็นญาติกัน
ครับ ครับ
ครับ
เอ๊ะคุณหมอผมสงสัยอย่างหนึ่งคือสมมุติในเอาเป็นประเทศที่ระบาดก็แล้วกัน
ครับ ครับ
ในประเทศที่ระบาดเนี่ยสมมุติว่าท้องนะครับผมเป็นผู้หญิงผมท้อง
ครับ
เราจะทราบว่าเด็กที่ เราจะทราบตั้งแต่ตอนท้องเลยหรือเปล่าว่าเด็กที่ออกมาเนี่ยหัวจะเล็ก
อ๋อคือเราทราบตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วครับอัลตราซาวด์ก็ทราบแล้วฮะคืออัลตราซาวด์ก็ทราบแล้วว่าศีรษะเด็กขนาดไหน
อ๋อทราบเลยเหรอ
อืมเพราะว่าสัดส่วนมันไม่สมมาตรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ สัดส่วนไม่สมมาตรใช่ครับถูกต้องฮะ
โอ้อย่างนี้ก็แสดงว่าถ้าสมมติว่าอันนี้คือ worst case จริงๆว่า
ครับ
ครับ
สถานการณ์ระบาดในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะต้องนำไปสู่ปัญหาอีกหลายปัญหาอีกว่า
ครับ โอ้ยใช่
จะตัดสินใจเอาออกดีหรือเปล่า
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องดูก่อนว่าแต่ว่าแน่ๆคือไม่มียารักษานะฮะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ
ยังไงถ้าเด็กเกิดมาแล้วต้องเป็นอย่างนั้นนี่คือเรื่องที่เราช่วย
อ๋อ
อืม
ไม่ได้จริง
อืม
ถ้าไม่มียารักษาแล้วมีวัคซีนป้องกันไหมฮะ
ๆวัคซีนก็ไม่มีครับ
ไม่มี
เพราะเหตุผ
เหมือนไข้เลือดออกเลย
อันตรายเนอะ
ลเดียวกันก็คือเราไม่เคยศึกษามาก่อน
อ๋อ
<laughs> เราไม่เคยตระหนักว่าโรคนี้มันน่ากลัว
ครับผม
ครับ
ผมถามเพิ่มอีกนิดนึงก็คือมันมีโรคลักษณะแบบนี้อีกหลายโรคไหมครับที่มันมีอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
อืม
มันมีมาตั้ง50
ครับ
70 ปีตั้งแต่สมัยสงครามโลก
แล้ว แล้วเหมือนคนไม่ค่อยแคร์
แล้วเหมือนคนมันเป็นแล้วมันก็เป็นไปอย่างนั้นน่ะแล้วอีกอนาคตอยู่ดีมันก็โผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วเรา
<laughs> อ่า
ครับ
ไม่มีองค์ความรู้ด้านโรคแบบนี้เลยมันน่าจะมีไหมครับคุณหมอ
ครับ จริงๆหลายๆโรคนะฮะที่เจอในระยะหลังๆเช่น SARS หรือว่า
ครับ
MERS นะฮะ
ครับ
อืม
เข้าใจว่ามันคงมีมานานแล้วแหละนะเพียงแต่ว่าเราเพิ่งมาเจอเพราะว่าระบาด
อื ม อ่า
นะฮะพอไม่ระบาดเราก็ไม่รู้
ครับ
ครับ
โอ้นี่ก็อันตรายเหมือนกันเพราะว่ามันต้องรอให้เชื้อโรคระบาดก่อนมนุษย์ถึงจะรู้นะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
เออ
ขอย้อนไปนิดหนึ่งฮะ ถ้า มีลูกและลูกเป็นโรคหัวตีบ
อ่า
จะส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตเขาบ้าง
ครับ จริงๆคนเด็กที่เกิดมาแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะอายุไม่ยืนนะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะเจอนะฮะแต่ถ้าเกิดเขาสามารถเกิดมาได้เนี่ยจะมีปัญหาเยอะเลย
ครับ อืม
ทั้งพัฒนาการนะฮะหลายๆอย่างนะฮะ
อ๋อ
ครับ
อืม
คือส่งผลกระทบต่อสมองคือสมองอาจจะช้ากว่าเด็กปกติทั่วไป
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับว่าโดนตรงส่วนไหนบ้างนะครับพัฒนาการเสียแน่นอน
อ๋อ
อื
ครับผมครับผม
ครับ
ม
โดนส่วนหน้าก็อาการหนึ่งส่วนหลังท้ายทอยก็อาการหนึ่ง
ใช่ครับ อาจจะมีปัญหาการมองเห็นอาจจะมีการหายใจบ้างในบางคนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ผมโอ้อันตรายอันตราย
ตอนนี้ยังไม่ระบาดในไทย
ครับ
มีโอกาสที่จะระบาดในไทยไหมฮะ
คือโอกาสเนี่ยจะบอกว่าไม่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพาหะคือยุงลาย <laughs> แต่ว่า
เพราะจริงๆถ้าพูดกันแบบตรงๆคือในเมืองไทยมีองค์ประกอบพร้อมจะให้ระบาดถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ เพราะว่าทั้งภูมิอากาศแล้วก็แถมมีพาหะตัวสำคัญ
แต่มียุงลายด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ฮะ
ก็เตรียมตัวรับมือยังไงฮะ
คือตอนนี้เราก็ต้องดูตั้งแต่ก่อนรับคนเข้าประเทศไทยใช่ไหมฮะเขาก็ต้องสแกนก่อนใช่ไหมว่ามีไข้หรือเปล่าอะไรมาจากประเทศ
ครับ ใช่ใช่ ฮะ ครับ
ตมเนาะ
ไหนใช่ไหมฮะผมว่าเขาทำอย่างดีเลยตอนนี้ครับ
อืม ฮะฮะ ต้องเพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคือปัจจุบันนี้เนี่ยความเร็วของการระบาดเนี่ยมันจะรวดเร็วกว่าแต่ก่อนใช่ไหมครับเนื่องจากแต่ก่อนสมมุติว่าที่อเมริกาใต้อย่างเงี้ยกว่ามันจะมาถึงเอเชียแต่ก่อนมันก็คงจะเป็นเดือนเป็น
ครับใช่ครับ อืม
ใช่
สัปดาห์เดี๋ยวนี้มันก็เป็นหลักวันเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนี้มันเดินทางง่าย
นั่นน่ะสิ
นะกระจายง่าย
ครับผม
ครับ
ครับ
โอ้นะนี่ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของซิก้า
ครับ
หรือว่าซิกา
คือสรุปโดยสั้นๆณตอนนี้ยังไม่ต้องกังวล
อืม
ครับ
อืม
ถูกไหมครับคุณหมอ
ต้องครับ
ครับถ้าไม่ใช่คนท้องก็ยิ่งไม่ต้องกังวลเข้าไปใหญ่
อืม
ใช่ครับ
อืม
แต่ควรจะเฝ้าระวังซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับทางนโยบายของ ส่วน
กระทรวงใช่ครับ
งานของรัฐบาลแล้วแหละที่จะ
อือฮึอือฮึ
มาตรวจคนเข้าเมือง
ครับ ผมถามอีกอันหนึ่งเมื่อวานนี้ผมเพิ่งดูข่าว
ครับ
แล้วผมเห็นข่าวข่าวหนึ่งซึ่ง น่าสนใจเหมือนกันแต่อยากจะเช็คคุณหมอว่าเอ๊ะมันได้หรือเปล่าก็คือมีความคิดว่าจะทำหมันยุง
ครับ อืมครับ
อืม
คือทำลายที่ต้นตอเลย
ครับ
ไหนยุงเนี่ยมันเป็นสาเหตุของโรคหลายอย่าง
ครับ
ครับ
มาเลเรียไข้เลือดออกแล้วก็มีซิกามาอีกเท้า
อืมครับ
อืม
ชงเท้าช้างด้วยหลายโรคเลยใช่ไหมฮะกับยุงเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็เลยจะทำหมันยุง
ครับ
มันเป็นวิธีที่เราน่าจะเห็นผลสำเร็จหรือเปล่าฮะ
วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเชื้อโรคที่เราไม่สามารถหายารักษานะฮะอย่างเช่นไข้เลือดออกหรือว่าแม้แต่ซิก้าในปัจจุบันนะฮะเพราะว่าแล้วก็ทำลายตัวต้นตอก็คือพาหะมันเลยนะฮะซึ่งน่าจะง่ายกว่าทำลายตัวไวรัสใช่ไหม
ครับ
นะ
ฮะ
คือในเมื่อรักษาไม่ได้ก็อย่าเกิดมันเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
เกิดมาเลย แต่กระบวนการน่าจะยากพอสมควรเพราะว่าก็ต้องอาศัยเวลาวิจัย
ใช่ครับมันมีหลายเทคนิคเช่ก็พัฒนากันอยู่ครับใช่ครับ
พัฒนา ครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอที่กำลังทำงานเรื่องนี้อยู่ด้วย
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็นะฮะวันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะมีความหวั่นวิตกลดน้อยลงเกี่ยวกับเรื่องของข่าวไวรัสซิกาเนี่ยแหละ
ใช่ครับก็ระวังนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่จะเดินทางไปยังแอฟริกา
ครับ
อเมริกาใต้
ครับผม
ในที่อยู่ในพื้นที่ที่ระบาดอยู่นะครับ
นะฮะโอ้วันนี้ได้ความรู้มากเลยต้องขอบคุณพี่หมอนะครับคุณหมอเล็กอาจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภาครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
วันหลังรบกวนอีกนะฮะ
ได้ครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับช่วงที่ 5 แล้วเนอะช่วงเรื่องเมาส์ชาวไทยนะครับมีเรื่องมาเมาส์กันหลายเรื่องนะฮะ
ครับ
ซีรีส์พระมาอีกแล้ว
โอ
นะครั้บพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ